เอเจนต์กัดมุก เอเจนต์กัดมุก มีตั๋วเล็กเกิน
เคลียร์เข้าไปแค่ประมาณ 10 เมตรนะ เกินนิดเดียวนะครับ เจอไปแล้ว
ศาสตราจารย์วานร
อุ้ย เก่ง ตบมือ ตบมือ
อีสานสลิงเกอร์
คุณผู้ชมคิดดูนะฮะ
บึ้ม
ว่าในระยะ 10 เมตร ในระยะ 10 เมตรเนี่ย มันคือเดินก้าวยาวๆ ประมาณ 10 ก้าว
ค่ะ
เจอทุ่นระเบิดสังหาร
อันนี้
PMN 2 10 ลูก
จงใจชัดเจนมากเลย
ชัดเจนนะฮะ แล้วลักษณะการวางคือวางเป็นการวาง
อีสานสลิงเกอร์
ก่อนหน้านี้เนี่ย จ่าจัสมินที่อยู่ทีแม็กศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติบอกว่ามันไม่ใช่การวางที่เป็นมาตรฐานสากล
พอละ อ่านละที่ขนาดละ
ที่มีพิมพ์เขียวหรือมีแบบแผน คือวางเกาะกลุ่มเพื่อทำลายหนึ่งหมวดปฏิบัติการ หมายความว่าถ้าหนึ่งคนเหยียบ คนอื่นๆเจ็บไปด้วย
อันนี้
หรือถ้ารอดลูกแรกออกไป ยังไงก็ต้องเหยียบลูกสอง ลูกสามลูกสี่
รถถัง
และลูก
เฟืองเหล็ก
ค่ะ
นั่นคือการมุ่งเป้าสังหารทั้งหมวดปฏิบัติการนะฮะ
เอาไปอีกอันดีกว่า
แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องการ